ต่อไปมาดูการ ทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดเพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นไป นำเสนอในส่วนของแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด รัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลองยังไงดูก่อน ฮัลโหลโหลโหลเสียงออกไหมออกรัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลองยังไงเนาะ รัทเทอร์ฟอร์ดยิงอะไรครับยิงอนุภาคอัลฟา อนุภาคอัลฟาคืออะไรครับ คือนิวเคลียสของฮีเลียม
อ๋อที่ว่าถูกที่ว่าอิเล็กตรอนถูกทำละถูกกระจัดมาจากตรงไหนไหมอ่ะ
นิวเคลียสของฮีเลียมใช่ครับนั่นคือถ้าดูโครงสร้างอะตอมของฮีเลียมซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้คุยกันนะครับ นิวเคลียสของฮีเลียมประกอบไปด้วยอะไรครับโปรตอน2ตัว แล้วก็อะไรครับนิวตรอน2ตัว แล้วก็นิวตรอน2ตัว นี่คืออนุภาคอัลฟา นั่นคือเอาอิเล็กตรอนออกไปซะ นะครับโอ้มันสีมันอยู่ในทางเดียวกันเดี๋ยวครูก้องให้โปรตอนเป็นสีดำแล้วกันนะ โปรตอนเป็นสีดำ มีโปรตอน2ตัว กับอะไรครับนิวตรอนสีส้มแล้วกันครับ2ตัว
สีส้มมีอะไร
นิวตรอน นะครับนั่นคือโปรตอน2ตัว อิเล็กตรอนกี่ตัวครับไอ้ตัวทีนิวตรอนกี่ตัวนิวตรอน2ตัว นี่คืออนุภาคอัลฟาอนุภาคอัลฟามีประจุเท่าไหร่ครับ2บวก ประจุของอนุภาคอัลฟาคือ2บวกนะ พูดง่ายๆคือยิงอะไรครับยิงอนุภาคที่มีประจุบวก อนุภาคอัลฟาคืออนุภาคที่มีประจุบวกนะครับมันคือนิวเคลียสของฮีเลียมยิงไปไหนครับ อาจารย์แล้วอนุภาคอัลฟาเอามาจากไหนมันมีเครื่องกำเนิดอนุภาคอัลฟาอยู่ไม่ต้องไปสนใจครับว่าเขาผลิตได้อย่างไรแต่ให้รู้ว่าผลิตได้แล้วกันโอเคไหม เอ๊ะทำไมเสียงเหมือนไม่ค่อยออกเลย เสียงออกไหมครับเนี่ย ฮัลโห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 ลออกไหม ออกโอเค อนุภาคอัลฟานั้นถูกยิงไปยังอะไรครับแผ่นทองคำ
เป็นทองคำ
แผ่นทองคำบาง แผ่นทองคำบางก็ประกอบด้วยอะไรครับอะตอมทองคำได้นะครับแผ่นทองคำก็คือแผ่นของอะตอมทองคำที่ต่อกัน ได้นะ เอาละ ถ้า ย้อนกลับไปดูรูปที่หน้าที่11ถ้าอะตอม มันมีลักษณะเหมือนที่ทอมสันนำเสนอคือเนื้อทรงกลมมีประจุบวกตันแล้วก็อิเล็กตรอนแปะอยู่ที่อะไรครับที่ผิว อัลฟามีประจุอะไรครับประจุบวก ยิงอัลฟามาประจุบวกนะนี่คืออัลฟายิงมา เดี๋ยว ครูก้องขอใช้เป็นอย่างนี้แล้วกันยิงอัลฟามา ยิงอัลฟามา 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 ครูก้องถามส่วนใหญ่อนุภาคอัลฟา จะผ่านอะตอมไปได้ไหม เพราะมันตันถูกไหมครับและอนุภาคอัลฟาเป็นประจุอะไรครับ ประจุบวก เป็นประจุบวก เพราะฉะนั้นถ้าอะตอมมีลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้นะถ้าอะตอมทองคำมีลักษณะอย่างนั้นอย่างเนี้ย ผลการทดลองน่าจะเป็นยังไงครับ เรายิงอัลฟามา ผลการทดลองคือ น่าจะมี รังสีสะท้อนกลับ รังสีอัลฟาเนี่ยสะท้อนกลับเยอะ เพราะมันชน หรือไม่สะท้อนกลับอย่างนี้มีผ่านไปได้บ้าง เล็กน้อย มีผ่านไปได้บ้างเล็กน้อยคือผ่านได้ น้อย และส่วนใหญ่เป็นไงครับ ส่วนใหญ่ สะท้อน หรือ เบี่ยงเบนไป เนื่องจากการชน แต่ เมื่อ รัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลอง ผลการทดลองดันเป็นอย่างนี้ครับ แต่รัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลองผลดันกลับตรงกันข้ามคือส่วนใหญ่อนุภาคอัลฟาผ่านไปได้ พอทำการทดลองพบว่าเฮ้ยส่วนใหญ่ผ่าน ส่วนใหญ่อนุภาคอัลฟาผ่าน สะท้อนกลับ ส่วนน้อย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็แสดงว่าแบบจำลองที่ทอมสันนำเสนอมาน่าจะไม่ถูกต้อง น่าจะไม่ถูกต้อง งั้นรัทเทอร์ฟอร์ดก็ทำการนำเสนอครับว่าอะตอมคงไม่ใช่อะไรแล้วครับตันแล้ว อะตอมคงไม่ใช่เป็นอะตอมตันๆแล้ว แต่อะตอมควรจะเป็นยังไงเอ่ย อะตอมควรจะมี ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ นั่นคือเนื้อที่มีประจุบวกนั้นอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่นิวเคลียส บวกจะอยู่ที่นิวเคลียส นั่นคือมันจะตันอยู่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้น มันจะตันอยู่บริเวณเล็กน้อยเท่านั้นที่นิวเคลียส นั่นคือส่วนบวกของอะตอมจะอยู่ที่นิวเคลียสซึ่งเป็นตัน ส่วนอาณาบริเวณ รอบนอกตรงนี้ โปร่ง โปร่งเป็นอาณาบริเวณที่มีอะไรอยู่ครับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ไอตัวสีแดงๆนี่คืออิเล็กตรอน เคลื่อนที่อยู่ ทอมสันรัทเทอร์ฟอร์ดเลยนำเสนอแบบจำลองนี้ ได้ไหม นั่นคืออาณาบริเวณส่วนใหญ่ของอะตอมเป็นไงครับบอกครูก้องหน่อย โปร่ง และ
มีมวลนะ
เนื้อประจุบวกของอะตอมอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่นิวเคลียสอัดกันเป็นก้อนตันๆเล็กๆอยู่ตรงกลางของอะตอม และอิเล็กตรอนอยู่ไหนครับอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียส
เดี๋ยวครับไอ้นิวตรอนนี่มันคือมันถูกค้นพบหลังที่รัทเทอร์ฟอร์ดมาค้นพบนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวนิวตรอนก็จะมีคนเจอนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอารวมนิวตรอนอยู่มาอัดรวมกันตรงกลางนี้
แล้วคนเจอนี้ใครใช้ชีวิตไหม
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคไหม ครับผมว่าไงครับ
อยากถามว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้แผ่นทองคำในการทดลองอ่ะ
ทำไมเลือกใช้แผ่นทองคำ
เราใช้อย่างอื่นได้นี่ก็ในเมื่อสิ่งของทุกสิ่งก็มีอะตอมอยู่ภายในตัวมัน
ต้องถามรัทเทอร์ฟอร์ดแล้วล่ะว่าทำไมต้องใช้แผ่นทองคำว่า 1โลหะอ่อน 2ดูแล้วน่าสนใจมาดูน่าสนใจกว่าใช้อะไรอ่ะใช้อลูมิเนียมมาทดลองไหมฮะ
ไม่ก็หนูคิดว่าถ้า
คือสมัยนั้นโลหะที่บริสุทธิ์เนี่ยโลหะที่บริสุทธิ์ที่ได้จากการ ถลุงโลหะให้บริสุทธิ์มันมีไม่กี่ตัว อย่าลืมนะว่ามันสมัยเก่านะหนึ่งเหล็กตัวหนึ่ง ทองแดงไม่รู้สกัดกันได้หรือยังถ้าตอนนั้นมีไฟฟ้าแล้วทองแดงก็น่าถูกสกัดได้แล้วเพราะเอามาทำสายไฟใช่ไหมอลูมิเนียม ไม่รู้ถลุงกันได้หรือยัง ไทเทเนียมไม่รู้ตอนนั้นรู้จักกันหรือยัง ไทเทเนียม
ว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน
เปลี่ยนโลหะใช่ไหมเปลี่ยน
เป็นอย่างอื่นเนี่ยอนุภาคของแอลฟาที่มันทะลุผ่านเข้ามามันจะเท่าเดิมเหมือนกันแบบเหมือนกันทุกอย่าง
ส่วนใหญ่จะทะลุผ่านได้
ไม่ความ ทะลุผ่านอะปริมาณของมันมันจะเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับขนาดของอะตอมแหละ ถ้าอะตอมที่เอามาขนาดอะตอมมันเล็กอัลฟาก็ผ่านได้น้อยถูกไหมครับ ถ้าอะตอมมันเล็กลงเนี่ย
ลองเล็ก
อะตอมเล็กยิ่งเลขอะตอมน้อยอะตอมยิ่งเล็กครับ เช่นอะตอมที่มีเลขอะตอม89กับอะตอมที่มีเลขอะตอม7อะตอมที่มีเลขอะตอม89น่าจะมักจะมีอะตอมใหญ่กว่า นะครับเดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงครับเราต้องเรียนกันอีกทีนึงคือสมบัติของอะตอมนั่นคือขนาดของอะตอม แต่ถามมาดีครับถ้าใช้อะตอมอื่นล่ะอะตอมโลหะอื่นถ้าขนาดอะตอมมันแค่นี้ ช่องว่างที่ให้อัลฟามันผ่านได้มันก็น้อยลงถูกไหมครับ สัดส่วนของอัลฟาที่ผ่านไปได้ก็น้อยลงแต่ส่วนใหญ่เมื่อเทียบกับตัวที่สะท้อนกลับก็ยังมากกว่าสะท้อนกลับอยู่ดี แต่ถามว่ามันผ่านมากเท่ากับของทองคำไหมไม่ มันขึ้นอยู่กับขนาดของอะตอมของโลหะนั้นๆตรงนี้จอยโอเคไหมคะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวมาสรุปโครงสร้าง ของแบบจำลองของอะตอมรัทเทอร์ฟอร์ดสรุปก่อนรัทเทอร์ฟอร์ดทำการทดลองยังไงครับยิงอนุภาคอัลฟาผ่านอะไรครับแผ่นทองคำบาง นะครับผลการทดลองคือส่วนใหญ่อนุภาคอัลฟาผ่านได้ ซึ่งสวนทางกับแบบจำลองอะตอมของทอมสันซึ่งถ้า อะตอมจริงๆเป็นแบบทอมสันว่าส่วนใหญ่จะต้องอะไรครับสะท้อนกลับโอเคนะครับ ได้นะโอเค มาสรุปแบบจำลองของรัทเทอร์ฟอร์ดกัน จากการทดลองเมื่อกี้ที่เราไปดูกันรัทเทอร์ฟอร์ดสรุปแบบจำลองออกว่าไงครับ มีเนื้อประจุบวกอยู่ตรงกลางของอะตอมซึ่งตันโอเคนะครับแล้วอิเล็กตรอนเป็นไงครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบๆไอ้ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะครับนิวเคลียส อิเล็กตรอนก็จะมีประจุลบเคลื่อนที่รอบๆเนื้อตันประจุบวก เป็นกลางทางไฟฟ้าเหมือนเดิมอยู่นะตรงนี้เท่าไหร่5ตรงนี้มันต้อง5ตัวเหมือนกัน โอเค ข้อสรุปครับ1อะตอมโปร่ง ประกอบด้วยอะไรครับ ประกอบด้วย โปรตอน อัด กันอยู่ ตรงกลาง มีขนาดอะไรครับ มีขนาดเล็ก ตัน มวลมาก 2อิเล็กตรอน ซึ่งเรารู้กันแล้วว่ามีประจุลบใช่ไหม มีมวลน้อย โคจร รอบๆนิวเคลียส อันนี้แทรกนิดนึงนะครับ แทรกตรงนี้นิดนึงนะ เรียกว่านิวเคลียสตรงนี้แทรกนิดนึงครับ อะตอมโปร่งประกอบด้วยโปรตอนอัดกันอยู่ตรงกลางซึ่งเรียกว่านิวเคลียสมีขนาดเล็กตันมวลมาก2อิเล็กตรอนมีมวลน้อยโคจรรอบๆอะไรครับนิวเคลียส เป็นอะไรครับเป็นอาณาบริเวณกว้าง และมี จำนวน เท่ากับ โปรตอน เป็นกลางทางไฟฟ้าอยู่นะ ต่างกันตรงไหนครับต่างกันตรงทอมสันที่ เนื้อประจุบวกไปอัดอยู่ตรงกลางของอะตอมเรียกว่านิวเคลียสแล้วก็อิเล็กตรอนมีเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้แปะอยู่ที่ผิวของเนื้อประจุบวกแต่มันโคจรรอบเนื้อประจุบวกที่อัดกันแน่นอยู่มีขนาดเล็กโอเคนะครับที่มีขนาดเล็กที่เรียกว่านิวเคลียสนั่นเอง ครับว่าไงครับ
เขารู้ได้ยังไงว่าอิเล็กตรอนกับโปรตอนมันเท่ากันนะทดลองยังไง
มันเป็นกลางทางไฟฟ้า
เออ
แล้วทำไม ถึงให้เป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
มันจะมีวิธีการทดสอบการเป็นกลางทางไฟฟ้าไหม มีทางฟิสิกส์มีการทดสอบครับว่าสิ่งที่เราสนใจอยู่เป็นกลางทางไฟฟ้าหรือเป็นประจุบวกหรือเป็นประจุลบ มันมีเครื่องมือตรวจสอบอยู่ นะครับ ทั้งเครื่องมือตรวจสอบแบบง่ายหนูจะได้เรียนอีกทีตอนในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ ตอนนี้ผ่านไหมครับ ผ่านนะครับ